สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมMega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะสำหรับวันนี้ครับจะมาสุ่มกาชากันดีกว่านะก็ผมขาดอีกประมาณ70 roll นะก็จะได้การันตีในส่วนของ Pokemon S นะครับเปิดกล่องเลือกได้1ตัวเลยนะครับก็อย่ามาดูกันนะครับว่าจะเป็น Pokemon ตัวไหนที่ผมอยากได้นะโอเคก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็ขอฝากกดติดตามช่องสำรองช่องใหม่นะครับ Plern Zone Gaming กับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจกันเยอะนะครับผม ก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้อยู่นะ Mega Monster สามารถนะครับชมคลิปอื่นๆของเกมนี้ได้ที่ playlist นะครับผมอยู่ที่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ท้ายคลิปก็มีนะครับแล้วก็อยู่ที่หน้าช่องนะก็ไป สามารถกดดูกันได้เลยนะครับผมเรามาสุ่มกาชากันนะครับกดไปที่จั่วนะแล้วก็ไปที่ในส่วนของ ตรงนี้ครับ ตรงDiamond Card Draw นะครับผมก็ตอนนี้ผมสุ่มไปแล้วสะสมไป30แล้วใช่ไหมคือเงื่อนไขในการสุ่มแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสุ่มการันตีเนี่ย10 ครั้งเนี่ย ก็จะการันตี Pokemon S นะครับง่ายๆเลยถ้าเรากดสุ่ม10 ครั้งนะครับต่อ1รอบเนี่ยนะครับแต่1 roll เนี่ยนะครับ ก็จะการันตี Pokemon S 1ตัวนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสุ่มถึง100เนี่ยนะครับจะได้กล่องตัวนี้มานะครับมันก็จะเป็นกล่องที่เราสามารถที่จะกดเลือก Pokemon ระดับ S ได้เลย1ตัวเท่านั้นนะครับก็คือเลือกที่เราอยากได้เนาะ นะครับผมก็จะมีรางวัลแจกก็มีพวกเศษชิปมิวนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะครับก็ Pokemon ที่มีอยู่นี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เรามาสุ่มนะครับ10 ครั้งครั้งที่1กันนะครับจัดไป ที่ว่าในกระเป๋าไม่พอนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแป๊บนึง ผมไปเคลียร์กระเป๋าไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับผม10 ครั้งนะครับรอบที่1นะฮะ จัดไป รอบแรกจะได้ตัวอะไรนะ ได้ B มานะครับ ได้ B ได้ B มา ได้ A มาตัวหนึ่งนะครับนี่ Pokemon S นะครับในรอบที่1ก็คือได้ตัวนี้มานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะก็ได้ตัวนี้มา1ตัวนะครับ ต่อกันเลยดีกว่านะครับ รอบที่2นะฮะโลที่2นะครับ ได้เรจิร็อกมานะครับผม ชื่อได้เรจิร็อกมานะครับ รอบที่3กระเป๋าไม่พออีกแล้วนะฮะต้องไปเคลียร์กระเป๋าก่อนอีกแล้วนะครับหลายรอบแล้วนะครับ มาครับ roll ที่3พาม ได้ไซฮอนมานะครับผม ไปครับ roll ที่4นะครับ พาม โอ้โหได้ตัวนี้มาเลยครับ เฮ้ย Pokemon ใหม่ด้วยครับไม่มีในสมุดพกนะฮะได้มาตัวหนึ่งนะครับ Pokemon พิษแมลงนะครับผมแล้วก็ได้ตัวนี้เป็น Pokemon ระดับ S มานะครับเฮ้ย โอเค ต่อไปครับเหลืออีก3 roll นะฮะจับไปแล้ว4 roll roll ที่5ครับ roll ที่5โอเค ปังอุ้ยได้เอฟโซครับได้เอฟโซมาแล้วก็มี Pokemon ใหม่1ตัวครับเป็น Pokemon ธาตุน้ำนะ ต่อมาเลยนะครับ ต่อมาครับ roll ที่6นะฮะ รอบที่60นะครับ ปัง โอ้โหนี่โดรันโอ้ยได้การ์ดี้มานะครับผม โอ้โอเค คือพวก Pokemon ระดับ B ระดับ A เนี่ยนะครับอย่าทิ้งนะเดี๋ยวเรามี ประโยชน์นะครับมันจะมีประโยชน์อยู่นะครับ นี่เราได้การ์ดี้มา แล้วครับต่อมาครับ roll สุดท้ายนะครับ roll สุดท้ายไปเลย ได้สไตล์มาด้วยครับโอเคเลย นะครับแล้วก็ได้เปเปตอนมาครับตัวหนึ่งนะฮะ นี่ครับ พอเราสุ่มครบใช่ไหมก็คือเราสุ่มครบ100ใช่ไหมเราก็มารับรางวัลก่อนนะครับรอบที่30ผมรับไปแล้วนะครับมันได้ Universal Shard Common Universal Shard มานะครับแล้วก็ชิปมิลนะ ตอนนี้ทำ60รอบเนี่ยก็จะได้ไอเทมนี้เหมือนกันนะ แล้วก็นี่ครับ100 roll นะครับ ก็คือ100ครั้งนั่นแหละสุ่มกาชาครบ100ครั้งนี่แหละนะครับก็จะได้กล่องมา1กล่องนะซึ่งกล่องตัวนี้สามารถที่จะเปิดรับนะครับในส่วนของ นี่กล่องนี้นะครับสามารถเลือก Pokemon ระดับ S ได้1ตัวนั่นเองนะครับเราก็เลือกเลยนะครับเราอยากได้ตัวไหนใช่ไหมฮะเราก็จิ้มเลยนะครับ ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้นะครับผม เราจะเอาตัวที่เรายังไม่มีหรือจะเอาตัวที่มีแล้วก็ได้นะครับเนี่ยเลือกได้หมดเลยนะฮะ อยากได้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับ เนาะ นี่ครับอยากได้ตัวไหนอะไรยังไงสามารถดูได้แล้วก็เช็ค Pokemon ของเราในทีมนะ ว่าเรายังไม่มีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็มาเลือกได้อย่างเงี้ย ผมมองกันนะมองแอบส่องแอบส่องแอบส่อง แอบส่องแอบส่อง อ่ะเดี๋ยวเราไปเลือกกันนะ เลือก Pokemon นะครับที่เราอยากจะได้นะครับ จริงๆผมก็อยากได้ Pokemon ที่มันยังไม่มีแหละนะ พวกเอนเต้ซุยคุนเนี่ยผมก็ยังไม่มีนะ เดี๋ยวเราเลือกกันดีกว่าเลจิไอนะครับก็ยังไม่มีนะ เลจิสติลนะครับอะไรเงี้ย ดูตามดับความหายากเนาะ อ่ะผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับเลจิไอเนาะ ปึ้งประมาณนี้นะเนี่ยก็ได้ GI มานะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับก็นี่คือการสุ่มกาชาแบบ100 ครั้งนะนี่ครับ ก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้นะครับนี่ก็ไปสุ่มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เริ่มนับใหม่นะครับเริ่มนับใหม่นะครับพอครบ กาชา100 รอบก็จะเปิดกล่องแบบนี้ได้1อันนะครับแล้วก็ในการสุ่มนะครับ แต่ละ10 ครั้งเนี่ยจะการันตีตัว S 1ตัวอยู่แล้วนะอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแค่นั้นก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ